สวัสดีนะจ๊ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับเอะอะรีวิว by Thepskincrew ดอท คอม นั่นเอง <laughs> เวอร์ตลอดวันนี้เทพจะมาบอกถึงเกี่ยวกับในการใช้ Cleansing water ยังไง ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งเจ้า Cleansing water ที่เทพจะนำมาพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้นั่นก็คือของ Purevivi นั่นเอง จริงๆแล้ว Purevivi เป็นแบรนด์ที่เทพใช้มาเนิ่นนานมากๆเลยแว็บแรกที่เห็นส่วนผสมนี่รู้สึกว่าแบบเฮ้ย เฮ้ย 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 ใช้ส่วนผสมมาในเกรดแบบดีเลยทีเดียวเชียวนะ จุดเด่นของเขานะไม่ใช่เพียงแต่ว่าจะเป็นส่วนผสมที่ดีเท่านั้น ยังปราศจากสารลดแรงตึงผิวที่เป็นประจุบวกด้วย แล้วก็ยังไม่ใส่สี ไม่ใส่น้ำหอม ไม่ใส่แอลกอฮอล์ ไม่ใส่น้ำมัน แล้วก็ไม่มีสารกันเสียพาราเบนนะจ๊ะ พูดเลย นั่นแหละเทพเลยเอามาประกอบใช้ในคลิปวิดีโอนี้นั่นเอง จากที่เทพโจหัวเรื่องไปเกี่ยวกับในเรื่องของการใช้ cleansing water ยังไงให้คุ้มค่าที่สุด อย่างตัวเทพเองอย่างเงี้ยพอตกเย็นเนี่ยจะต้องเช็ดด้วยเจ้า cleansing water ก่อนเสมอ เพราะว่าผิวเราเนี่ยผ่านมลภาวะต่างๆ โดนฝุ่นโดนควันโดนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเช็ดฝุ่นพวกนั้นออกมา ถือว่าเป็นการเช็ดคราบกันแดดออกมาในตัวด้วย พวกกันแดดที่กันน้ำกันเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยถ้าล้างไม่สะอาดนะจะสามารถก่อให้เกิดการอุดตันผิวได้อีกด้วยนะ เจ้า cleansing water เนี่ยก็ช่วยชีวิตในเรื่องของสิวอุดตันได้ประมาณหนึ่งเลยนะขอบอก นอกจากนั้นผู้หญิงใช่ไหมก็จะใช้พวกเช็ดเครื่องสำอางต่างๆ อะไรก็ว่าไป ซึ่งจริงๆแล้วนางไม่ได้ทำได้แค่การเช็ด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 เท่านั้นนะ นางทำได้มากกว่านั้นอีก แต่ว่าถ้าสมมติจะให้เทพมาเล่าให้ฟังเนี้ยอาจจะยังดูแบบยังไม่ professional เท่าไหร่เนาะ เราไปฟังกูรูทางด้าน makeup ดีกว่า ว่าเขามีวิธีการอะไรบ้างในการเอาไป adapt ใช้ เออนอกเหนือจากการเช็ดเครื่องสำอางปกติ นั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแขกรับเชิญในวันนี้จะเป็นใครกัน <laughs> นางเป็นชายแท้ที่แบบว่าผิวยังดูเด็กมาก แม้ว่าอายุจะแอบเยอะแล้วอะเออ <laughs> ไปชมกันเลยดีกว่าว่าเขาผู้นั้นคือใครนะจ๊ะ ปิ้ว ปิ้ง ตามคำสัญญาก็คือการพบกูรู beauty ทางด้านเครื่องสำอางนะ
สวัสดีค่ะแจ๊ด Jack Makeup นะคะ จาก Jack Makeup ดอท คอม ค่ะ หรือเพจ Jack Makeup นั่นเองนะคะโฆษณาเต็มที่
สวัสดีพี่แจ็คอย่างเป็นทางการนะคะคือทุกคนเนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่าพี่แจ็คอะเชี่ยวชาญด้าน
ค่ะ
makeup มาก ไม่งั้นคงไม่เป็นแบบว่า
อ๋อดูดี
Jack Makeup จนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะคะ
ค่ะสวยหรูดูดีจัง
ก็เนี่ยอยากจะให้พี่แจ็คอะช่วยช่วยแนะนำน้องหน่อยว่าแบบว่าเรามี cleansing water อยู่แล้วเนี่ยเราสามารถจัดการเอามา
อืม
adapt ใช้อะไรในด้าน makeup ได้อีกบ้างนอกจากการเช็ดเครื่องสำอาง
อ่ะคราวนี้บางคนบอกว่า เอ๊ะพี่คะแล้วแบบใช้ยังไงให้แบบมันรู้สึกว่ามันคุ้มค่า
อืม
เดี๋ยวจะมาลองทำกันให้ดูนะคะ ว่านอกเหนือจากการที่เราเช็ดหน้าแล้วเนี่ย จริงๆ cleansing water เนี่ยสามารถใช้อะไรได้อีกค่ะ
ตามมาดูกันได้เลยจ้า ปิ้ว
สำหรับวิธีใช้นะคะง่ายมากนะคะ ก็คือเราก็เทใส่สำลีแบบนี้ลงไปเลยนะคะอ่ะประมาณนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเช็ดให้ดูคือเมื่อกี้ได้ทา cushion เอาไว้แล้วนะคะ เวลาเช็ดก็ง่ายๆเลยคือแตะเอาไว้แป๊บนึงค้างไว้แป๊บนึงนะคะแล้วก็ลากออกแค่นี้เอง แตะแล้วก็ลากออก แตะแล้วก็ลากออกเศษเครื่องสำอางนะคะ ติดเข้ามานะคะ บางคนบอกว่า เอ๊ะแล้วถ้าเกิดใช้พวกอายไลเนอร์ดินสอเขียนคิ้วมาสคาร่าอะไรต่างๆจะออกหรือเปล่านะคะอ่ะจะใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ ซึ่งมันออกเนื้อ creamy มากนะคะ แล้วก็ค่อนข้างติดทนมากๆเลยนะ วาดรูปหัวใจเอาสวยๆเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าแบบมันค่อนข้างแน่นนะ นี่แปะลงไปนะคะแล้วก็ทิ้งเอาไว้แป๊บนึงนะคะตัว cleansing เนี่ยเอาไปทำงานนิดนึงนะคะไปละลายตัวพวกเมคอัพนะคะแล้วเราค่อยรูดออกมา อืมเห็นไหมมันก็จะหลุดแบบออกมาแบบเรียงมาคราวนี้หลังจากนี้แบบมันก็จะมีน้ำน้ำอยู่ติดอยู่ที่ตัวสำลีนี้นะคะทำยังไงให้คุ้มค่าดีเราก็จะมีแปรงต่างๆที่เราใช้ตอนเช้าใช่ไหมคะแปรงพวกนี้เนี่ยจะแนะนำว่าเราก็สามารถนำมาใช้ล้างกับตัว cleansing water ได้เหมือนกันโดยเฉพาะของ Purevivi นะคะอย่างเช่นแปรงลิปสติกตัวนี้เป็นต้นเราก็เอามาถูกับพวก cleansing ได้เลยนะคะมันก็จะทำให้ขนแปรงสะอาดก็สามารถใช้ได้เลยในวันถัดไปนี่นะคะเราก็จะเห็นว่าแบบนอกเหนือจากการที่เราเช็ดหน้าเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อความคุ้มค่าของการใช้ cleansing water ในแต่ละครั้งนะคะเราก็ยังสามารถเอาแปรงที่มันล้างออกยากๆก็คือพวกแปรงที่ใช้กับพวกเนื้อครีมหรือเมคอัพที่มันติดแน่นติดทนเนี่ยเอามาล้างกับสำลีตรงนี้ได้นะคะทำให้เนื้อแปรงของเราเนี่ยสะอาดขึ้นแล้วก็ประหยัดเวลานะคะในการทำความสะอาดด้วยค่ะ อีกวิธีหนึ่งสำหรับการล้างแปรงให้สะอาดนะคะคือเราก็สามารถเท cleansing ลงไปในสำลีแบบนี้นะคะกระดาษทิชชู่รองอย่างเช่นแปรงรองพื้นอย่างตัวนี้นะคะเราก็ถูลงไปเลยอันนี้คือเป็นเทคนิคเวลาที่ บี เอ ตามเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยเขาทำการหลังจากที่ทำงานเสร็จในแต่ละวันแล้วเนี่ยตอนดึกเนี่ยเราก็ต้องมาล้างอย่างนี้นะคะก็คือใช้พวก cleansing water เนี่ยนี่ถือว่าสะอาดแล้วนะคะอย่างเช่นตัวแปรงเนี้ยตอนแรกจะเห็นว่าแบบดำมากนะคะพอมาเช็ดหลังๆเนี่ยสีก็จะหมดแล้วนะคะไม่มีสีเหลือแล้วก็ล้างประมาณนี้แหละนะคะก็แบบถูๆๆไปนะคะแล้วแบบเออจริงๆรอพักนึงอ่ะมันก็แห้งแล้วก็สามารถใช้ต่อได้แล้วหรือในอีกกรณีหนึ่งนะคะเราก็สามารถใช้ตัว
อื ม อืม
cleansing water เนี่ยเทลงไปในแก้วนะคะแล้วก็ใช้แปรงเนี่ยคือล้างไปกับตัว cleansing ได้เลยโดยตรงแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยก็คือยังไงเราก็ต้องมาเช็ดกับพวกสำลีอีกทีหนึ่งอยู่ดีการใช้แบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้แปรงเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการแห้งที่นานหน่อยนะคะต่างจากการที่ใช้การล้างแบบนี้ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเนี่ยขนแปรงตรงช่วงปลายเนี่ยมันก็แห้งได้เลยคือหลังจากที่เราเช็ดพวกหน้ามาแล้วเนี่ยก็นำมาใช้เช็ดกับแปรงแค่นั้นเองนะคะแค่นี้ก็ทำให้เราสามารถใช้ cleansing ในปริมาณเล็กน้อยแล้วก็คุ้มค่าแล้วก็ใช้ได้นานด้วยค่ะ
โอเค เป็นยังไงกันบ้างทุกคนก็วันนี้ก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการล้างแปรงไปเยอะพอสมควรเลยทีเดียวเชียวก็ต้องขอบคุณพี่ Jack Makeup มากๆเลยนะคะที่ให้ความรู้แก่เทพแล้วก็ความรู้แก่แฟนเพจทั้งหลายเลยนะ
ค่ะ จริงๆแจ็คก็มีบล็อกแล้วก็ทำ YouTube ด้วยนะคะที่
อืม
jack makeup dot com ค่ะจริงๆก็สามารถ search ได้ทุกช่องทางโซเชียลเลยนะคะ
ก็สามารถติดตามพี่แจ็คได้เหมือนกันก็จะได้รับความรู้เกี่ยวกับด้านการเมคอัพความสวยความงามต่างๆนะจ๊ะเห็นผิวดีอย่างนี้นางก็แบบมีสกินแคร์หลายตัวอยู่นะ
ความสวยความงามต่างๆนะจ๊ะอืม
เอออะไรอย่างงี้ก็โอเค
มากมายเออ
ไม่ยืดยาวสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีสวัสดีจ้า
ค่ะบ๊ายบาย